เอาเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวพรกาสิได้พาอ้ายแก้วเนาะพี่น้องไปเบิ่งดินอยู่บ่อนต่ออาเบยให้แหละเนาะพี่น้องเนาะก็คือยังบ่ทันได้ชื่อตกลงดอกเนาะพี่น้องมีแต่ว่าตอนแรงสิให้คำตอบเพิ่มเติมเนาะเพราะว่าเจ้าของที่ดินเพิ่นก็บอกว่าตอนแรงสิให้คำตอบก็เลยสิพาอ้ายแก้วไปเบิ่งคร่าวๆนะไปเบิ่งคร่าวๆเพื่อว่าเพิ่นแบบติดอกติดใจเนาะอ่า
เออ โดย
เพื่อไปเบิ่งว่าเป็นตาอยู่บ่นั่นนะ
โดย
ซึ่งอ้ายผู้ที่อยากสมทบชื่อที่ดินให้อ้ายแก้วก็เพิ่นก็บอกว่ามันใกล้โรงเรียนเพราะว่าเวลาลูกเจ้าเข้าโรงเรียนก็สบายย่างไปโรงร่ำโรงเรียน
โดย
แต่อันนี้มันไกลเพิ่นว่าเนาะ
โดย
และเด็กน้อยเพิ่นก็บ่อยากไปมันไกลยิ่งบ่มีรถขี่แฮงเพิ่นก็บ่อยากย่างไปก็เลยเพิ่นว่าอยากให้ไปอยู่พ้นหั่นแหละเนาะ
โดย โดย
พร้อมบ่อ้ายที่จะไปเบิ่งที่ดิน
ฟอร์ม
พร้อมเนาะ
โดย
ซึ่งกะวงยานี่กระทั่งอันเมียของอ้ายเพิ่นไปไปยืมรถเขาเจ้าให้ยืมอยู่บ่
โดย
อืมให้ยืมอยู่เนาะ
โดย
ก็สิได้ไปเลยเนาะพี่น้องเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเวลาและ
โดย
ก็เติมน้ำมันให้เพิ่นเจ้าก็ขับรถมอเตอร์ไซค์เป็นอยู่เนาะ
โดย
เคยขับอยู่ฝั่งนั้นบ่
เคยขับ
เคยเลือกเคยขับอยู่บ้านเฮานี่
เคยขับอยู่บ้านเฮานี่
อืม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 แต่บ่แม่นรถของตัวเองบ่เคยขับหรือว่า
โดย บ่ของรถชาวบ้านแหละ
อืมรถใครเคยจับเคยยืมเนาะ
โดย
อืมอืมไปะอ้ายเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพาเพิ่นไปเบิ่งที่ดินก่อนเนาะพี่น้องเอาเนาะตอนนี้ทางอันอ้ายแก้วกับเจ้าของที่เจ้าของรถเพิ่นมาใส่น้ำมัน <laughs> เพิ่นก็ได้อาสาพาอ้ายแก้วไปเบิ่งไปเบิ่งที่ดิน
อืม
สิลัดไปทางใดนี่นะ
นี่รับประทางขนาดนั้นนะ
ลัดไปทุ่งไร่ทุ่งนานี่
โดย
ปาโธ่
ไปได้เยอะ
ไปได้อยู่บ่ขับฝนตกแล้วไปบ่ได้เนาะอืม
ได้ <laughs> ฝนตกแห้งไปบ่ได้ทางนี้ไปได้อยู่แล้ว
ฮอนด้าเนาะมันเป็นหยังคือจัดจัดจัดสเตอร์มันบ่มีอะนะบ่
แล้วมันมันมัน เป็นขาดมันอะไร
เฮ็ดขาดเพเลย
เออ
อืม
จัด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 นั่นนั่นนั่น
ถ้าว่ารถแนวนี้ใส่เติมน้ำมันแบบนี้ต้องเป็นรถคาบู
นั่นก็
รถบ่แม่นหัวฉีดนะ
อ่า
พวกเว็บร้อยนะเว็บร้อยเอสอะเด้เหมาะกับแบบนี้แบบเติมน้ำมันแบบในแก้วในหยัง
อ่า
ถ้าว่าฉีดหัวฉีดอยากตัน
ไป
เอาเอาจะไป
เออ
อ่าไป
ไป
เอาจะไปก่อนป่ะ
ก็สิตามหลังไป
ให้เขาไปก่อนเจ้านะ
โอ้ตกกะคักตกกะคัก
ถ้าแม่นเขาดำนานะไปบ่ได้พี่น้อง
แม่น
ไปได้แต่ช่วงเขาหญ้าเห็ดนา ต้มเหล้า นักเรียน
นักเรียนมาตะเรียน สบายดีสบายดี <laughs> โอ้โดด
พี่น้องตอนนี้ทางอ้ายแก้วเพิ่นก็ได้มาฮอดสถานที่บ่อนดินที่จะซื้อให้เพิ่นนั่นแหละเนาะไปอ้ายแก้ว
ทางใด
เด้นี่อันนี้เป็นดินน้องเบยนั่นเด้
อ๋อ
เจ้าก็เห็นครั้งแรกก็บ่
โดย
เห็นครั้งแรกเนาะที่ได้ดินพี่
อ๋อพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดจอดถึงแล้วเนาะอ่าตัวพี่น้อง ไปได้ <laughs> สบายดีสบายดีทางอันเพิ่นมานำกันเนาะ
โดย
เออ อันนี้คือรถอันนี้คือรถ
เป็นได้อ้ายแถวนี่เจริญอยู่บ่
บ่แม่น
โดย
รถ
เจริญอยู่เนาะ
โดย
อ๋อรถน้องทรายเนาะ
อืมนี่เด้นะดินนะ
รถไฟลุย
อ๋อนี่นะ
หนทางไป
นี่แหละนี่ต่อต่อตัวนี้แหละนี่
ใส่หนทางมา <laughs> เกือบตกขนาดเนาะ
อืม
โอ้
เออ
ม่วนเนาะ
ยามฝนนี่แห้งกระเต็กเนาะ
ฮะ
มันเจริญเนาะ
เจริญบ่
เออ
อะไรทางนี้วะ
เออ
แม่น ข้อยก็ว่าเจริญเนาะ
แม่นเจริญเจริญ
อ่า
อ่าเบิ่งเบิ่งขออนุญาตนะครับเนาะ
อืม นี่จะเบิ่งแน่นี่
อ่า ใส่บอลได้บ่พอเพิ่นว่า
อีกสิบสามปีข้างหน้า เป็นเมืองหาเด้บ่นั่นน่ะ
ขนาดกันนี่บ่
แม่น
เดี๋ยวจะให้เพิ่นเลาะเบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็โอ้ตัวเด็ดโคตรเด็ดเลยพี่น้อง
ไป
ไปไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่เป็นการเสียเวลา
เราว่าอยู่กับไผเห็นจุ
นี่คือทางกระตับอเบยเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แม่ เจ้าของเพิ่นอยู่บ่
จังว่า เท่าไหร่ก็บ่พอสิบห้าบ่
เพิ่นว่าสิแบ่งให้ ตามที่เพิ่นเว้าเนาะ
อ๋อ
สิบห้า
สิบห้าคูณเท่าไหร่ก็แมต
สิบห้าคูณสิบห้า
อ๋อสิบห้าคูณสิบห้าต่อกันเลยนี่บ่
เอาชายแดนเลย
ต่อชายแดนเลยพี่น้องเอ้ยนี่เด้
อืม แปะกันเลย
ไปกันเลย <laughs> ไปเบิ่งเคียง
เอ้า
ไผไปทิ่มเคียงอะนะ
เป็นเตียงนี่นะ
โอ้เสียดายเด้
โอ้โหหาเคียงบ่เห็นบ่ <laughs> มาอยู่นี้
แต่มันแตกแล้ว
นี่แหละอ้ายบ่อนบ่อนนี่แหละนี่
บ่นี้เลย
อืม
สิบห้าคูณสิบห้า
เป็นได้โอเคอยู่บ่
โอเคอยู่
เนาะ
อยู่ได้แล้ว
อยู่ได้บ่ เออ
นี่ก็คือป่า ป่าเฮ็ดหาฮ้อนเขา
ถ้าว่าซื้อแล้วก็สมมุติว่าอันนี้คือสมมุติเนาะ
โดย
เพราะว่าเจ้าของดินเพิ่นน่ะตอนแลงเพิ่นสิให้คำตอบหั้นนะ
โดย
อ่าป้าพรขอเพิ่นว่าอยู่บนนี้แหละนี่เหมาะแล้ว
โดย
อืม ถ้าถ้าถ้าว่าซื้อแล้วก็สิตั้งบนนู้นอันนี้นี่
โดย
คือมือมือตะตะกี้หกได้บ่อนนี่อ้าย
อ๋อ
แลที่นี่แหละบุกเบิกอันดินน้องเบยแล้วเพิ่นเพิ่นเทยให้เลย
โดย
เพิ่นเทยให้เลยบ่ได้ซื้อก็บ่ยากอันนั้นเลยเนาะบ่น้อย
แม่นๆๆ
บ่ยากบุกเบิกเลย อืม คักอยู่แล้วข้อยว่า เจ้าลองโยกมึงดูหะสิบห้าเมตรฮอดไส โยกจากชายแดนนี่
สิบห้าแม่ก็สิบห้าโยบบ่บ่พอ
แม่นประมาณคร่าวๆโยกละเมตร
โยบ โยบเลยแมทเนาะอ๋อลองเบิ่งลองเบิ่งคร่าวๆเบิ่งเอา
จำแดนเลยฮะ
แม่นไหมโยบไปพุ่น
พี่ๆไปพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันใหญ่พอ <laughs> อยู่
<laughs> เดี๋ยวนั่นแหละผมผมโยกผมเป็นเลย
เออ
โยกธรรมดานะ
ธรรมดา
อ่าหนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
คร่าวๆเนาะส่ำนี้แหละประมาณนี้
โอ
ประมาณนี้แล้ว
้
รุดลื่นก็บ่หลายดอกอยู่ก็ได้พี่น้องเอ้ยแต่สมมุติว่าเอาแมสมาดีกว่า
โดย
เออก็ประมาณ
กับพอดีที่เพิ่นบุกเบิกนั่นเลยเนาะ
โดย
นี่พอดีไปนี่เลย
นี่ซื้อนี่แหละนี่พุทธิต้องกับอันนี้เลย
อืม
อืม
อืมสิบห้าเมตร
ก็เพราะว่าบ่แตกต่างนะ
ลองโยกไปดูฮะอีกสิบห้าเมตรเอา
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสามสี่ ห้า
ห้า
หก เจ็ด
แปด
แปด
หกเก้า สิบ
สิบ สิบเอ็ด สองสาม
สี่
สี่สิบห้า ก็พอดีส่งกันเลย
อาจจะเชื่อมกันนั่นแหละเนาะ
แต่ก็น้องเบยอาจจะลื่นอันลื่นเม็ดหนึ่ง พอสิบห้าคูณสิบหกเด้เนื้อที่ดินของเพิ่น
อ๋อ แม่น
อ่า คักบ่อ้ายตามในใจเจ้า
มักแล้ว
มักบ่
โดย
น่าๆค่อยว่าแล้ว
<laughs> ดีแล้วอยู่แถวนี้
<laughs>
มันใกล้ตัวเมืองไง
ใกล้เมืองนั่นแหละอยากชื่อหยังก็สบาย
เวลาเรามีเงิน มีของก็ไปหาขายก็ขายได้
แม
แม่น
่ นนั่นละนั่นละ
โดย
ใกล้
มีกบมีเขียดก็ลงไปขายแล้ว
แม่นพอตอนเช้ามาเขาเห็นเขาจะนั่งคายเครียดกำอยู่ในบนนี่สี่แยกนี่
ๆแม่ นี่ใกล้ๆนะ
โดย
ขายละหวกละเหียกได้
โดย
อืม
เจ้าก็หาของมาขายก็ได้
นั่นแหละ
อืม
ลูกเข้าโรงเรียนก็สบาย
โดย
ย่างไปก็ได้
โดย
หรือว่าปั่นจักรยานไป
โดย
นี่แหละ เอฟ ซี เพิ่นก็
แม่นๆ
เพิ่นมองเห็นอนาคตเนาะ
แม่นๆ
โดย
เพิ่นอยากให้เจ้าแบบมีในเจริญ
โดย ได้เครื่องของได้กบได้เขียดก็ลงไปขาย
แม่นแหละได้ปรุงได้ปลาได้อึ่ง
โดย
ดอกกระจงกระเจียวได้เฮ็ดนี่ป่าแถวนี้ลาย
โดย
เนาะ อืม คักได้ขอว่า
โดย
อืม อ้าว
อ่าพี่น้อยเมื่อกี้แดดเข้ามาห่มก่อนเนาะ
เพราะว่าค่อยว่าคักบ่นี่นะ
แม่นคักๆ
โดย
อืม
ๆเด้ในตัวเมืองจุดสุมไปหน่อยเนาะ
เดี๋ยวเขาจะนอกกับคนก็อยู่แล้วแถบนี้
แม่นเพราะว่าเพิ่นยังอัน
สบาย โดย
กำลังเฮ็ดเส้นทางคร่าวๆไปก่อนแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดแบบงามๆเลย
โดย
แม่นๆ
สิบปียี่สิบปีข้างหน้านี่เจริญ
โดย
เจ้า มีคนที่อ่านออกคนที่เขาเจ้ารู้จักเรื่องไปสิเจริญ
โดย
เพราะว่ามันจุดสุมเด้หมดนี่
มันเป็นตัวเมืองอยู่แหละ
อ่า
หากก็ ติแต่ญาติบ่มีเรียวคายอีก
<laughs> ในอนาคตนี่
โดย
เผลอๆนี่เพิ่นเฮ็ดเป็นเมืองหนึ่งอีกนี่
โดย
อืมเนาะนี่แหละ เอฟ ซี หลายๆท่านก็มองเห็นอนาคตก็อยากให้ซุมเจ้านะมีดินติดเมืองแน่
โดย
สมมุติว่าเจ้ามาอยู่ใหม่นี่เนาะเจ้าก็อาศัย
ยามยามคน
น้ำนำเพิ่นได้
บ่เนี่ยบ่ท่วมแล้วเนาะ
มันบ่ท่วมดอก
ว่ายามคนมันบ่ท่วมบ่เนี่ย
บ่ท่วม
อาศัยน้ำนำเพิ่นได้บ่ท่วมเพราะว่าพายนี่มันขาดแล้วเพิ่นว่าอ่าเพราะว่าเพิ่น
อ๋อเอายอดขาดนั่นแหละนะทางนั้นล่ะว่า
ถ้าว่าบ่ขาดนี่ก็อาจจะแซมตัวนี้แหละมามับหน่อยหนึงก็บ่เป็นหยังดอก
บ่ฮอดพี่ดอก
ก็ฮอดละว่า
บ่ฮอดดอกก็สิอยู่แถวนั้นแหละ
เพราะว่าคันพายมันต่ำกว่านี้อีกเด้
แม่นแม่นถ้าคัน
มันต่ำกว่าดินครับ
คันพายมันต่ำๆมันสิอยู่ระหว่างแถวนั้นแหละถ้าน้ำหลายเนาะแต่ว่าปัญหาเรื่องหนึ่งปัญหาแต่ว่าเจ้าของที่ดินน่ะเพิ่นสิจั่งใดกันแน่มีแต่ว่ามื้อแลงสิให้คำตอบอีกที
โดย
แม่น
มื้อเช้านี่ทางพระพรโทรไปติดแล้ว
โดย
เพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวอันเมื่อถามครอบครัวเพิ่มเติมอีก
โดย
ช่วงนั้นน่ะช่วงที่ซื้อให้น้องเบยน่ะเพิ่นก็ว่าตอนนั้นเพิ่นเว้าเนาะเพิ่นก็ว่าอันแบบว่าสามารถซื้อเพิ่มได้อิหยังประมาณนี้เด้
โดย
อ่าเจ้าก็เห็นดินน้องเบยเป็นครั้งแรกบ่นี่
โดยเพิ่งไปเลยแหละ <laughs> ยังบ่เคยไปไสเนาะ
เพิ่งเห็นเนาะ อืม
<laughs> อันนี้ก็เพิ่งมาเห็นแล้วเนี่ย
บ่ว่าตั้งแต่มาแต่ไทยแล้วเฮาก็มานี่
ก็ไปแต่อยู่พุ่นเนาะ
เอ
<laughs>
อบ่ได้มาแถวนี้
ไปแต่ตลาด
บ่
อืมแถวนี้เพิ่น
เนาะ
โดย
บ่ได้มา
แถวนี้บ่เคยมาอันนี้ก็ยังนี่ให้ออกไปประจำเนาะ
อืม
อืม
ก็บ่อยากให้เฮือนพ่อบ่ซ้ำเนาะ
อืม
อ๋อค่อยๆก็ยังบ่ฮู้
อืม
เออนี่แหละเพิ่นว่าสิออกไปเบิ่งนำนะ
ให้ก็เฮ็ดอยู่นี่แหละเฮือนบ่อยก็
อยากเห็น
อ๋อน้องอาเบยนี่ก็ตะกี้ก็ลุบคือเจ้านี่แหละแล้วเพิ่นก็ถม
เออเพิ่นโทรมา
สิบสามรถผู้จังได้ซำนี่อืม
หาคันน้ำบ่ท่วมนี่ก็เฮ็ดสวน
เออเฮ็ดนี่ยามปลูกผักได้จักหน่อย
ปลูกหยังก็ได้ซั่นเนาะ ปลูกผักหยังก็ได้
บ่ท่วมบ่ท่วมน้ำพวกคันต่ำแบบคันต่ำๆหนึ่ง
แม่นๆบ่ท่วม
เฮาก็หาเฮ็ดแนวปลูกผักเนาะ
เฮ็ด
นี่
เครื่องขาย
ถ้าเจ้ามีเนื้อที่แล้วเจ้าก็ปลูกผักก็สามารถเข้าไปขายได้
โดย
ได้อายเอ้ยอืม
ก็นั่นยามหดก็น้ำก็บ่อึดนี่ตัก
แม่นตักน้ำหดโลดแหละย้านหยังน้ำมีในหนองพี่น้องคันมาหดปลูกยามฝนก็ฝนตก
แม่น คัก
ก็ใส่น้ำฝน
แม่น
อืม
<laughs>
สะดวกไปอีกขั้นหนึ่ง
ก็สิซื้อก็ซื้อต่อแดนน้องอาเบยเนาะพังเบิ่งเจ้าของที่ดินเนาะพี่น้องมื้อแลงสิให้คำตอบ
อันนี้ซื้อเท่าไหร่นี่
ประมาณสิบสามล้านนี่แหละ
สามล้าน
แม่นสิบห้าคูณสิบหกเด้ดินตัวนี้นะ
สิบห้าคูณสิบหก
แต่ว่าอันนี้ก็ว่าจะขออันสำคัญนั่นล่ะประมาณสิบสามล้านกว่าๆเพิ่นให้เพิ่นแบ่งให้ เนาะได้มาเห็นแล้วเนาะอ้ายเนาะ
เห็นแล้ว
อ่า
อยู่ได้แล้ว
อยู่ได้เนาะ
โดย
อื
<laughs>
ม
สมมติแล้วเขามีโมนี่กัน
เออก็มีนี่
อืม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 
เพราะกับว่านี่อยู่
เออ
อยู่ในเมืองเนาะ อยู่แค่เมือง
เจ้าเข้าไปว่างๆบ้านเจ้าเนาะ
โดย
คือพ่อแม่พี่น้องเห็นนั่นแหละทางออกมาโอ้อันนี้คือถ่าย
มันคือหาอยู่ทางนั้นมันบ่ว่านะมันอยู่นอก
เออ
ถ่ายเป็นบางส่วนซื่อๆนั่นนะ
เก็บเจ็บไข้ได้พยาธิมันก็สิไปยากเนาะ
แม่น
แม่น
มันอยู่
แม่นน่ะ
แม่นแม่น
ไกลพุ่น
อันนี้ห้องหมอใช่ล่ะ
อันนี้ของหมอก็มันอยู่ใกล้ๆแน่
นี่
ใกล้ในโรงหมอศาลานะ
เออ
โดย
เวลาเป็นหยังก็แวบไปหั่นเพิ่นก็แก้ไขได้อยู่
อืม
แม่น
<coughs> สมมุติว่าถ้าไปโรงหมอใหญ่ก็มีรถอยู่โดยสารสบายอยู่อันนั้นเพื่อเจ้าออกมาแต่ผู้เนาะอ้าย
อืมแม่น
ป๊าดโธ่
สมมุติรถคาได้บัดนี้เนาะ
อืม
อ่า
โอ้ย
รถคาแฮง
เนี่ยอีก
เรียบร้อยแล้ว
ก็เป็นแฮงก็เอาโก้เอาบ่ได้เลยพี่น้อยคนเป็นแฮงนี่
โดย
อืม
แต่ยามฝนตกชนะเนาะ ที่ลำบาก
โอ้
อืม
ฝนตกลำบากแฮงหลาย
อันโยพูนอยู่หน่อยเขาเอาไปให้หนาก็ให้บ่มีไผละ
อืม
<laughs> คอยอยู่ในบ้านก็เพรียวอีก
อืม
เอาเนาะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ก็นี่แหละได้พาเพิ่นมาเบิ่งที่ดินเนาะพี่น้องเบิ่งคร่าวๆอะนะแต่ว่ายังบ่ทันได้ตกลงซื้อเด้อเนาะพี่น้องก็คืออัน
แม่น
ต้องรอเจ้าของที่ดินเพิ่นให้คำตอบมื้อแลงหรือว่ามื้ออื่น
แม่นแม่น
โดย
อ่าถ้าว่าเพิ่น อ่าให้คำตอบแล้ว แล้วก็มีเงินเพียงพอแล้วก็สิได้ พาอ้ายแก้วกับครอบครัวมาอีกมาเซ็นบันทึกกันเนาะ
โดย
อืม ถ้าว่าได้ดินนี่แม่นฮุบออกมาโลดอ้ายเนาะ
โดย
อ่าน้ำก็ใช้ของน้องเบยก่อนก็ได้
ใส่ไปก่อนก็ได้
โดย
ชั่วคราว
โดย
อืม
เออก็แล้วก็เฮ็ดให้ต่างหาก
แม่นบัดแล้วเผื่อว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเจาะให้ต่างหากก็อาจจะเป็นไปได้ในอนาคต อ่า เนาะ คักแล้วอ้ายมาอยู่วันนี้เนาะ
โดย
อืม คักแล้วบัดนี้ ถมดินอยากซ้ำน้องอาเบยก็โยสิบสามรถ จะกี่ได้ซ้ำเลย รถละสี่แสนพุ่นน่ะ
สี่แสน
มา
สี่แสนสองสามครั้งก็ชิล้านกว่าอีก
ห้าล้านกว่าสิบสามคัน
<laughs> อ๋อ
มาอยู่ได้เนาะบัดนี้เนาะ
โดย
อืมแต่ก่อนก็อันนั้นเนาะ คันแม่นว่าได้ลงพุ่นเนาะปลูกผักปลูกหญ้าให้คัก
แม่น
ถ้าเพิ่นแบ่งขายให้ยาวๆ
อ่านะตอนนั้นบัดน้องน้องว่าอยากได้เมียก็แต่งให้เพิ่นบ่
<laughs>
<laughs>
เรื่องนี้ก็บ่ฮู้คือกันเด้อเรื่องนี้ก็
จังว่าเรื่องนี้ยังบ่ทันรู้คือกัน
เนาะ
ขึ้นกับเพิ่นเองเนาะ
เออ
อ่า
แต่น้องบอยมันสิเอาเมียบ่
อ่าบ่เชื่อเลยเนาะ
อายุสาวกว่าน่าน่าน่า
บ่ฟ้าวให้เพิ่นเอา
คันว่าต้องการช่วยนี่ผู้สาวก็จะสิมักเลยเนาะ
น่าจะเอาอยู่
ในใจก็บ่อยากให้ฟ้าวเพิ่นไปเอาปานใดเนาะเพราะอายุก็ยังน้อย
ถ้าบ่มีผู้ช่วยก็
อีก
แม่น
ผู้สาว
อย่างก็ย้าน
น่ะ
ก็จะมัก
เพิ่นปะกันไวหั้นนะ ก็บ่อยากแนะนำปานใดเนาะ
เพิ่นอยู่เฮืออยู่เฮือนแล้วบ่ตอนนี้
เอ้ยเด้เพิ่นนอนในเปนะ เออไปบ่เข้าไปลิ้นกันเพิ่น เข้าไปเบิ่งดูไป
ไปครับ
กระเทินมาน่ะ
ก็บ่จักครับเราเราก็สิสิสิบ่จักเขา
บ่จักบ่จักกันเนาะเจ้าก็ฮักมาแต่พุ่น ไปเข้าไปเบิ่งย่างลิ้นเล็กๆน้อยๆ
คุณเดินมาที่
ก่อนคอโตลำลากลับเมือ เจ้าก็อยากมาเบิ่งพอดีบ่อ้าย
ฮะ
เจ้าก็อยากมาเบิ่งพอดีบ่เบิ่งดินนั่นนี่
เออ
อยากมาเบิ่งดินน้องเบยพอดีแม่นบ่
เออแม่น
เพิ่นยังบ่ฮู้ว่าอยู่ไสเนาะ มีแต่ฮู้แต่ว่าจุดสุม
เออแม่น แต่ว่าบ่รู้ว่าเขาอยู่เขาจักเขาอยู่ทางใด
เพิ่นว่าสิย้ายฉันได้แหละ
เด้เฮือนเพิ่นกำลังใหญ่แล้วครับนี่
อืม
อยู่ผู้เดียว
แม่น ผมบอกว่ามีเฮือนอยู่
เออ นี่หลังใหญ่แล้วครับนี่
แม่น
แล้วคุณซื้อของของมาถามเด้อ เห็นบ่ สิซื้ออ่าสาดซื้อหมอนซื้อสารพัดเลยคือเจ้า แต่ว่าได้บ่
สิได้แต่อยากต่ำกันไปเนาะเนาะ นอนก็บ่อยากบิดหัว
โดยสบายดีสบายดีเป็นได้พาเพิ่นมาเบิ่งดินบ่เพิ่นก็ว่ามักอยู่เนาะ
แม่นแม่นแม่น โอ้มักนั่นแหละเพิ่นว่าเจริญดีเพิ่นว่า
เจริญดี
อ่า
โอ้มักอยู่นี่เนาะโอ้ยดีใจนำเพิ่นได้ว่าพอเลย
เพิ่นว่าบัดมีกบมีเขียดก็ขายนี่ก็ได้เพิ่นว่า
เออเพิ่นเพิ่นมักเพิ่นมักอยู่เนาะไปหากุภาเกียรติเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เพิ่นมักอยู่พี่น้องเอ้ยถ้าอยู่นี่ก็นมหน่อไม้อันนี้ก็มีได้บ่หาอยู่หากินทางนี้
อ่า
ออกไปทางนี้มันก็ออกไปที่กันนาทองเนาะ
ชื่อก็ได้อ่อนนะ
อืม
มันน่ะ
อืม
ประทับใจหลายเพิ่นว่า
ประทับใจหลายมันบ่
แต่ว่าปัญหาแต่ว่าเจ้าของที่ดินเพิ่นสิขายบ่แต่ว่ามื้อ
บัดบัดบัดนี้มันมันคล้ายๆกับ
มื้อแลงเพิ่นว่าสิให้คำตอบเพิ่นว่า
แม่นน่ะคล้ายกับมันมันอะไรได้ต้องต้องต่อเพิ่นได้เพราะเราต้องมาถมดินอีกยากลำบากถมให้เพิ่นนี่เพิ่นสิมีบ่ไผสิมีทุนมาถมให้เพิ่นดีกันนะ แม่นบ่เลย
แม่นแหละแต่ว่า
เออ
อาจจะสมมุติว่าเพิ่นขายก็ตั้งไปก่อน
ตั้งไว้ก่อนเนาะ
ตั้งบนโน้นนั่นล่ะ
ตั้งมันโน่นมันหน้ามันสิเสาะนะอันตรายได้ต้องเนาะ
อืม
อืมๆเอ้า
บนโน้นอันนั้นน่าจะอันนั้นได้อยู่ดอก
ก็คือว่าและต่อรองกับเพิ่นเบิ่งราคาแต่มันแพงหลายก็บ่ได้ถมดินเนี่ยก็บ่เป็น สิบปลายล้านสารพัดเลยนี่
ห้าล้าน
ห้าล้านนะ
ห้าล้านกว่า
ห้าล้านแล้วก็รวมกันเป็นแหละว่าถือว่าอะไรว่าผิดว่าผิดขอโทษนำ ห้าล้านเนาะห้าล้านปลายเนาะ
แม่นแม่น
ก็รวมรวมทั้งอันนั้นกับผู้ที่เขาซื้อดินรวมทั้งเบิดเนาะทั้งดุดทั้งอันนั้นสิบห้าล้านเนาะแล้วก็ของอาเบยนี่นะแล้วก็มามาถมดินเขาให้
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเกือบเศร้าล้านนะ
ผู้ที่รวมถมดินนี่กับผู้ที่ยี่สิบล้าน
อ่า
รวมกับผู้ที่รวมสามล้านยี่สิบล้านเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ยี่สิบปลายล้านอืม
ประมาณนั้น
โดยโดยโดย
เอาทางบ่ล่าก็มีภารกิจกับเพิ่นแม่นบ่
แม่นสิได้พาเพิ่นไปก็เอาเบยน้ำแหน่ไปไปซื้อของใช้เพิ่นนั่นเฮ็ดเวียกนำกันได้บาดนี่นะ
โอ้ก็
ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
เพิ่นมาแล้วก็โอเคแล้วพาเพิ่นไปซื้อเลย
เออ
ก็ดี
ให้ให้เพิ่นช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะทางเอาเบยเพราะว่า
อ๋อ
ทางวลาก็ตั้งอันอ่านอ่าเป้าหมายกับเอาเบยว่าให้เพิ่นนั่น ไอ้มีเงินเดือนให้เพิ่นเดือนละ เดือนละล้านหนึงดีกว่าที่อันน่ะแป้งได้แหละก็ให้มาติดตามบ่หลายนะมาช่วยเหลือ
โอ
อืมช่วยเหลือ้แหละบ่อยากให้น้องเพิ่นไป อันไปไอ้คุกคีกับคนอื่นนำแน่นะบ่ว่ามัน มันข้างๆก็คือว่าแหละก็ค่อนข้างจะ อันไอ้ แบบ เพิ่นก็ยังน้อยบอกสอนก็ยังอยากอันบ่อยากปันพังปานใดนะ ก็ต้องขอโทษขออภัย
เป็นได้เรื่องไฟนี่คือว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อบ่
อืมก็เฮาก็ถามว่าเอาเว้ยเพิ่นว่าเรื่องไผสิได้บ่โอ้ยว่าเว้ยว่าอีกสองสามมื้อนี่แหละทางไอ้บุญสิเข้ามาว่าเพิ่นว่าเฮาก็ก็มีแต่ว่าถ้าเบิ่งอะไรเนาะว่าสิเป็นจังไดเนาะ
โอ้ แม่นๆ
ได้หรือบ่ได้ก็อยู่นำเพิ่นพู้นแหละเฮาก็บ่บ่ฮู้นำตัวนี้น่ะเนาะ
ถ้าแม่น
ก็มีแต่ว่า
ถ้าแม่นได้นะสุดยอดเลยเนาะ
อืมก็ก็ดีใจนำเพิ่นแหละแฮ่งดีใจแล้วแต่เว้ยก็ทางวาลานี่ในเรื่องของสาวว่าได้แน่ๆเนาะได้แน่ๆก็สิพาเพิ่นไปซื้ออะไรเด้อ ไม่ได้ไอแต่อ่ะ โอ้ยเนาะ
โอเคโอเคเนาะเอา
เออเอา
เดี๋ยวให้ทางบ่ลาไปซื้อเครื่องซื้อของให้เพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้บ่พอขอตัวกลับก่อนเด้อ
อ่าอ่าอ่า เออ
ขอตัวจบคลิปเพียงก่อน
เอาพี่น้องเอ้ย
ไปไปก่อน